วันนี้มีเรื่องข่าวคราวเกี่ยวกับพระ เยอะหน่อยตามที่รายงานไปตั้งแต่2 วัน 3 วันที่ผ่านมาเรื่องของอดีตเจ้าคุณอาจนะอดีตเจ้าอาวาสวัดตรีทศเทพซึ่งเมื่อวานนี้ท่านพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วท่านรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางท่านบิ๊กเต่านะครับแล้วก็นายตำรวจชั้นผู้ใหญ่เข้าไปตรวจสอบแล้วก็มีการประชุมติดตามความคืบหน้าของเรื่องนี้พอประชุมเสร็จแล้วนะครับ ประมาณเที่ยงครึ่ง ท่านจรูญเกียรติท่านก็ออกมาให้ข่าวสรุปสั้นๆก็คือว่าจากการเข้าตรวจสอบพบบัญชีธนาคารที่เป็นของวัด5บัญชีแต่ยังมีบัญชีอีกบางส่วนที่น่าสงสัยนะครับมีเส้นเงินเชื่อมโยงกับสีกาคนสนิทเจ้าคุณอาจหรือไม่ตอนนี้พบเพียงยอดเงิน 90,000 ยังบอกไม่ได้ว่าเป็นเงินวัดหรือไม่ นะครับส่วนเรื่อง ข่มขู่เรียกเงิน7 ล้าน จากเจ้าคุณอาจ จากข้อมูลนี้ได้รับทราบว่ามีอยู่จริงแต่ยังไม่ได้มีการจ่ายเงิน 27 มิถุนายนที่ตำรวจเข้าไปขอเจรจากับอดีตเจ้าคุณอาจนั้นเพราะตอนนั้นข่าวดังไปแล้วฮะ ตอนนั้นมีพระผู้ใหญ่ไปแจ้งความไปแล้วทางท่านจรูญเกียรติบอกว่าที่เข้าไปวันนั้นเนี่ยต้องการที่จะเข้าไปบอกให้ท่านสึกซะนะครับและอีกทางหนึ่งคือ ตำรวจต้องรีบเข้าไปตรวจสอบเนื่องจากเป็นห่วงทรัพย์สินของวัดเกรงว่า นะครับเจ้าคุณอาจสึกแล้วเนี่ยจะเอาทรัพย์สินของวัดติดตัวไปด้วยนะครับ แล้วก็วันนั้นไม่เจอตัวแล้ว อดีตเจ้าคุณอาจก็ไปลาวฮะตามที่นำเสนอไป
อืม
ทีนี้วันนี้ท่านผู้ชมฮะ มีข้อมูลจากการตรวจสอบ สีกากอไก่ซึ่งท่านบิ๊กเต่าก็บอกว่า ตำรวจเนี่ยเรียกตัวผู้หญิงคนนี้นะครับเรียกตัวผู้หญิงคนนี้มาพูดคุยแต่ยังไม่มานะครับ เป็นผู้หญิงค่อนข้างมีฐานะ หน้าตาดี อาศัยอยู่หมู่บ้านหรู จะขับรถเบนซ์ไปทำบุญตามวัดต่างๆโดยจะเลือกพระที่มีชื่อเสียงประจำอยู่วัดใหญ่ๆจากนั้นจะเข้าไปตีสนิท ที่ผ่านมาพบว่ามีความสัมพันธ์ฉันชู้สาวกับพระผู้ใหญ่ภาคกลาง 2-3 รูปมาแล้ว แต่ทุกครั้งเรื่องจะเงียบตลอดไม่เคยมีเรื่องอื้อฉาวปรากฏ จนถึงขณะนี้เจ้าหน้าที่ก็ยังติดต่อสีกากอไก่ไม่ได้ นี่ท่านผู้ชมฮะ ผู้หญิงคนนี้ดูเหมือนทำเป็นอาชีพนะฮะ มีขับรถเบนซ์ด้วยนะฮะ
อืม
แล้วก็อยู่หมู่บ้านหรู นะครับจะตีสนิทกับพระผู้ใหญ่เลือกพระผู้ใหญ่ที่มีวัดใหญ่ๆวัดหลวงอะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็ได้มาแล้ว 2-3 รูป นะครับ วันเดียวกันนะครับคือเมื่อวานนี้คุณอินทพรจันเอี่ยมผอ.สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเปิดเผยว่าทางพศ.ทราบจากหนังสือการแจ้งลาสิกขาของเจ้าคุณอาจแต่ไม่ทราบสาเหตุนะครับจากการที่พศ.เข้าไปตรวจสอบที่วัดตรีทศเทพร่วมกับตำรวจเบื้องต้น ยังไม่พบสิ่งผิดปกติ รายได้ของวัดจากการบริจาคมีไม่มากตู้บริจาคและช่องทางรับบริจาคก็น้อยส่วนใหญ่เป็นรายได้จากฌาปนสถานคืองานศพนะฮะ ขณะที่ผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาส ตั้งคณะทำงานมีพระสงฆ์จากวัดบวรนะครับวัดตรีทศเทพและมูลนิธิมหามงกุฎไปร่วมตรวจสอบบัญชีวัดตรีทศเทพอย่างละเอียดแล้วกรณีอดีตเจ้าคุณอาจเชื่อว่าโดนผู้หญิงหลอกเพราะจากคลิปต่างๆนั้น ยังไม่พบการเสพเมถุนที่สำคัญจากข้อมูลของตำรวจทราบว่าผู้หญิงคนนี้ เคยทำลักษณะแบบนี้นะครับกับเจ้าคุณอาจทำให้พระต้องสึกมาแล้ว2 รูป หนึ่งในนั้นเป็นพระที่จบบาลีประโยค9ด้วยโอ้โหนะจบขั้นสูงสุดคือจบด็อกเตอร์ทางโลก นะแต่เป็นด็อกเตอร์ทางพระนี่นะ ยังเสร็จเลยนะฮะ เรื่องลักษณะแบบนี้เกิดกับพระสงฆ์มาอย่างต่อเนื่องเรียกกันว่านารีพิฆาตดังนั้นอยากจะให้พระที่ต้องสึกออกไปเพราะโดนผู้หญิงคนนี้หลอกแบล็กเมย์นั้นมาให้ข้อมูลกับพศ.ด้วยนะครับเพื่อที่พศ.จะได้แจ้งเตือนไปยังคณะสงฆ์และหาแนวทางป้องกันต่อไป นี่ครับทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติก็ทำได้เท่านี้ฮะ นี่ข้อมูลจากทางท่านอินทพรนะบอกผู้หญิงคนนี้เนี่ย เคยมีอะไรกับพระแล้วพระมีบางรูปเนี่ยจบถึงนะ ปริญญา9อ่ะท่านผู้ชมฮะ ยังไม่รอดเลย
อืม
หรืออย่างทางอดีตเจ้าคุณอาจเนี่ยก็เป็นพระมาแล้ว30กว่าปีฮะ ที่สุดยังไม่รอดทิดแย้มเนี่ย50กว่าปียังเรียบร้อย
อืม
ผู้หญิงนะฮะดูนะฮะ นารีพิฆาตจริงๆไอ้ผู้หญิงคนนี้บาปมากนะฮะบาปจริงๆนะฮะ โอ้โหเหมือนกับ ทำเป็นสันดานเลย
อืมอืม
วันวันหนึ่งก็มีหน้าที่ในการไปสแกนดูซิว่า จะไปจัดการจะไปเอาเงินเนี่ย จะไปเอาเงินจากพระคนไหนวัดไหนและแน่นอนนะจะต้องเลือกพระผู้ใหญ่พระที่ มีอำนาจในการบริหารเงินของวัดน่ะแล้วก็ต้องเป็นวัดใหญ่ถูกไหม ต้องเป็นวัดที่ดัง ผู้หญิงคนนี้ทำแบบนี้เลยนะฮะ ถึงบอกเมื่อ 2-3 วันก่อนตั้งแต่มีข่าวเนี่ยผู้หญิงคนนี้สำคัญมาก ตำรวจต้องตามตัวมาให้ได้
อืม
ส่วนจะมีความผิดทางกฎหมายยังไงนั้น ก็ต้องหาช่องทางดูนะฮะ
อืม
ปล่อยไว้ไม่ได้ครับ
แต่ว่าที่พศบอกว่าดูจากคลิปไม่พบว่ามีการเสพเมถุนนี่นะ ถ้าไม่เสพเมถุนเนี่ยแล้วเจ้าคุณอาจจะหนีไปทำไม
ใช่
หนีไปสึกทำไม
ใช่
ที่พศต้องการให้เห็นชัดเจนว่าเสพเมถุนเนี่ย มันต้องเป็นคลิปแบบ ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
เพราะข่าวที่ออกมาก็คือว่า เจ้าคุณอาจยืนแต่งตัวใช่ไหมอาจจะหันหลังอยู่แล้วใส่ท่อนล่างอยู่ไม่ใส่เสื้อแล้วผู้หญิงก็นอนอยู่แล้วก็พูดตอนนี้เราอยู่ในห้องด้วยกันนะอะไรประมาณนี้
ใช่ ใช่
แค่นี้มันก็น่าจะบ่งบอกได้นะ
คือไม่ได้อยู่ในวัดอะตอนนั้นอะ
เออใช่บรรยากาศ
เหมือนกับเสร็จเรียบร้อยแล้วอะกำลังใส่กางเกงอะ ถ้าเป็นอย่างเราก็คือเสร็จแล้วอะกำลังจะลุกมาใส่กางเกงไปทำงานต่ออะ ไปเป็นพระต่ออะ
เออ
แต่อย่าไปเอาอะไรกับทางพศเลยฮะ ข้อมูลพศก็ได้อย่างเงี้ยใช่ไหมฮะคือเขาไม่ใช่ตำรวจ
อืมอืม
ความเคลื่อนไหวในวัดต่างๆนะฮะจะเทาจะดำจะอะไรเนี่ยพศก็ไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วจะรู้เรื่องต่อเมื่อเรื่องมันแดงขึ้นมาแล้ว
อืม
นั่นแหละคือจะตามก้นก็ตลอดอ่ะ
นะตามคนตลอด นี่
จะตามไปเช็ดเนี่ย แบบนี้แหละฮะ และอีกเรื่องหนึ่งท่านผู้ชมฮะ เมื่อคืนก็รายงานไป
ครับ
กรณี เจ้าอาวาสวัดม่วงนะฮะ เจ้าอาวาสวัดม่วง ไปที่ถนนเพชรเกษมฮะอยู่เพชรเกษม63เป็นวัดใหญ่นะวัดนี้เป็นวัดใหญ่มาก
อืม
ไปเบิกเงินนะครับไปถอนเงินออกมาจากธนาคารไปถอนเงินเนี่ยถอนวันที่20พฤษภาคมนะฮะ20พฤษภาคมนะฮะไม่ใช่20มิถุนายนด้วยนะฮะไปถอนมาตั้งแต่เดือนก่อนนะครับไปถอนเงินมา10ล้าน นะครับ จากธนาคาร TMB ธนชาติสาขาศาลายานะครับไปพร้อมกับลูกศิษย์2คน ลูกศิษย์2คนเนี่ยเข้านอกออกในกุฏิของเจ้าอาวาสได้ ทราบว่า นะครับไปถอนเงินออกมาเพื่อ เตรียมที่จะไปซื้อทองคำแท่งมาเก็งกำไร นะฮะ
อ๋อจะเก็งกำไรเออ
จะเก็งกำไร ไปซื้อทองคำแท่งมาเก็งกำไรนะครับ แล้วก็มาเก็บไว้ ในกุฏิ จนกระทั่ง 29 มิถุนายนนะครับ จะไปเอาเงินบางส่วน มาใช้จ่ายจึงรู้ว่าเงินหายและทองหายนะครับ ทองเนี่ยมูลค่า250 บาท เฉพาะทองเนี่ย12 ล้านบาทท่านผู้ชมฮะ รวมกับ เงินอีก10 ล้านก็รวมแล้วเนี่ยนะฮะ หายไปทั้งทองและเงินสด22 ล้าน5แสนกว่าท่านผู้ชมฮะ แล้วก็กุฏิของท่านไม่พบร่องรอยการงัดแงะก็แสดงว่าคนที่มาฉกเอาไปนั้นรู้ ว่าเงินและทองเก็บอยู่ที่ไหน จึงเข้าไปเปิดและก็หยิบไปสบายๆไม่ต้องงัดไม่ต้องอะไรเลย
อืม อืม
นะครับ เรื่องนี้ก็เลย เป็นเรื่องเป็นราวที่ทาง เจ้าอาวาสให้ไวยาวัจกรของวัดไปแจ้งความนะครับ ตำรวจก็กำลังสืบสาวราวเรื่องอยู่ว่าเรื่องนี้เป็นฝีมือของคนในแน่นอน นะฮะอันนี้เป็นอีกข่าวหนึ่งที่แจ้งให้เราเห็นว่าโอ้โห ท่านเป็นเจ้าอาวาสมานะฮะ ตามข่าวบอกว่า40 ปี นะครับ แล้วก็ ทั้งเงินและทองเนี่ยเป็นทรัพย์สินส่วนตัวของท่าน
อืมอืม
แล้วก็มีคนไปบอกท่านว่าก็คงจะประมาณว่าตอนนี้ทองกำลังขึ้นไงหลวงพ่อจะเอา เงินเก็บไว้ในธนาคารทำไม
อืม
ไปถอนมาไปซื้อทองคำ เพื่อเก็งกำไร
เขาก็เก่งมาทำมาระยะหนึ่งแล้วด้วยนะใช่ไหม
ใช่ นะฮะ
อืม
ก็ เล่าให้ฟังนะท่านผู้ชมฮะ ส่วนท่านจะไปคิดต่อก็แล้วแต่ท่าน นะฮะว่า ท่านเป็นเจ้าวาดอยู่ที่วัดนี้มาหลายสิบปี เงิน ของท่านที่หายไปทองของท่านที่หายไปเป็นทรัพย์สินส่วนตัวของท่าน ที่เก็บหอมรอมริบมานะครับเมื่อคืนนี้เราก็พูดในแง่สงสัยว่าเป็นพระมาแล้วก็ มีเงินส่วนตัวขนาดนี้เลยเหรอ
อืม
อ๋อก็เงินส่วนตัวนี้เข้าใจว่าท่านได้มาจากการเก็งกำไรซื้อทองขายทอง
อืมอืม
ก็เป็น อาชีพเสริมพูดอย่างนี้ได้ไหมอาชีพเสริม ของพระ
มันควรทำไหมอ่ะใช่ไหม มันควรทำไหมอ่ะ ว่าเป็นพระแล้วก็เอาเงินไปลงทุนทองแล้วก็นั่งวันๆก็นั่งดูทอง ว่าขึ้นหรือลงใช่ไหมเพราะเก็งกำไรมันก็ต้องดูเกือบทั้งวันนะว่าขึ้นหรือลง มันควรทำไหม
อาตมาไม่เล่นหุ้นก็ดีแล้วทีละ อาตมาเลย
โอ้โห นี่
สองข่าวนี้นี่แบบ ทำให้เราแบบ แล้วก็เป็นข่าวที่แบบ เป็นข่าวที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับ วัดพระนะความจริงมีมากกว่านี้ท่านผู้ชมฮะแต่เป็นข่าวเล็กๆน้อยๆแต่นี่เป็นข่าวที่
อืม
และโดยเฉพาะเรื่องของอดีตเจ้าคุณอาจเนี่ย มันมาเกิดแทบจะต่อเนื่องกับ ทิดแย้ม
อืม
แล้วก็จากข่าวเนี่ยบอกว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยทำมาแล้วกับพระผู้ใหญ่ 2-3 รูปนะฮะสึกไปแล้วก็มี
อืม
เขาจะทำกับพระที่มัน พระหนุ่มๆพระที่ไม่มีเงินไม่ได้แหละฮะเธอต้องไปทำกับพระที่มีเงินแน่นอน
อืม
เห็นไหมฮะ
เดี๋ยวแบล็กเมย์เลย หลังๆเนี่ย 3-4 ข่าวหลังๆที่เป็นข่าวเกี่ยวกับพระเนี่ยโอ้ท่านผู้ชมฮะระดับเจ้าอาวาสเจ้าคณะภาคทั้งนั้นนะ
อืม
เจ้าอาวาสทั้งนั้นเลยนะ
อืม
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ